เอามีคนมาลกขึ้นตัวนี้ ลกขึ้นแล้วก็ถิ่มไว้มันเลยใหญ่บ่
แม่น
ซูมอยู่อยู่หม้องนี้
เดี๋ยวพี่สิย่างลงไป
นี่คือผลงานเนาะค่ะที่ไปย่างเล่นในป่าเนาะค่ะ กะอากาศหนาวๆเนาะ สององศาคิดว่าโอ้ยสิมีเห็ดให้เก็บบ่น้อว่าซั่นจ้ะ ก็ได้มาอยู่ค่ะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ ก็จะมีเห็ดมันปูเนาะค่ะเนาะ เห็ดเหลืองประเทศสวีเดนนี่ล่ะค่ะ แล้วก็เห็ดอ่า อ่า trattkantarell เนาะค่ะ ก็ยังงามๆอยู่ค่ะ แต่ว่าอ่าตัวดอกเห็ดเองก็ค่อนข้างที่สิแห้งเนาะค่ะ เจออากาศหนาวก็แห้งไปแน่เนาะค่ะ เพิ่นก็สิเริ่มตายไปแน่เนาะค่ะ ดีใจหลายจ้า <laughs> ยังได้เก็บเห็ดช่วงเดือนอ่าพฤศจิกาเนาะค่ะเนาะ บ่เคยได้เก็บเห็ดช่วงหน้าหนาวจั่งซี้จักเทื่อค่ะ โอ้ย ตื่นเต้นหลายค่ะเมื่อวาน อ่า มื้อนี้ก็เพิ่งจะปัดทำความสะอาดเสร็จเนาะค่ะ โอ้ย อันนี้ก็ อืม เดี๋ยวค่อยเอาล้างน้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ